สวัสดีค่ะ วันนี้เหมยจะมาให้คำแนะนำแม่ๆที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ จากประสบการณ์เหมยเองค่ะ
สำหรับแม่ๆที่เตรียมตะกร้าเพื่อที่จะไปคลอดนะคะ เหมยอยากแนะนำว่าถ้าไม่ปวดท้องจริงๆ หรือว่าปวดสุดๆจะทนไม่ไหว ไม่ต้องไปโรงพยาบาลค่ะ
ถ้าปวดพอทนได้น้ำคร่ำไม่แตกไม่มีมุกเลือด อันนี้อยู่บ้านรอก่อนก็ได้ค่ะ มุกเลือดออกได้แต่ว่าไม่เยอะก็อยู่บ้านก่อนนะคะประสบการณ์เหมยก็คือปวดหายปวดหายนะคะ
จาก
แต่ก็พอทนได้ไม่ได้ปวดมากขนาดนั้น ด้วยความที่ว่าไม่สบายใจนะคะ เหมยปวดท้องตั้งแต่ตี 4ค่ะ แต่ปวดหายปวดหาย เวลา9โมงเหมยก็เลยไปโรงพยาบาลค่ะ
มันปวดมากกว่าปกติแต่ว่าพอทนได้นะคะ มันไม่ใช่เจ็บท้องคลอดนะคะ มันเป็นเจ็บท้องเตือนค่ะทุกคน
ที่เหมยแนะนำว่าไม่เจ็บท้องมากๆ ไม่ต้องไปโรงพยาบาล ก็เพราะว่าทางโรงพยาบาลไม่ให้ญาติเข้าไปเฝ้านะคะ ระหว่างที่เรานอนรอคลอดก็คือเราอยู่แค่คนเดียวอยู่ห้องรวมกับหญิงตั้งครรภ์อื่นๆนั่นเองค่ะ เพราะว่าระหว่างนอนรอคลอด
ค่ะ
เราจะมีอาการปวดท้องปวดเอวคือปวดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีคนช่วยนวดนะคะ มันรู้สึกว่าทรมาน และก็ลุกเข้าห้องน้ำยากค่ะ เพราะว่าการใช้เวลาไปนอนรอคลอดแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นเหมยไปวันที่ 20 เวลา9โมงเช้านะคะ ไปตั้งแต่เช้าก็คือไปแอดมิทที่โรงพยาบาลเลยค่ะ คลอดอีกทีก็ 10โมงเช้าของวันที่ 21 เลยค่ะ ก็คือนอนเจ็บท้องรอคลอดไป 25 ชั่วโมงเลยระหว่างนั้นคุณหมอจะมาตรวจภายในทุกๆ
ค่ะ
3 หรือ 4 ชั่วโมงเลยค่ะ ทางโรงพยาบาลไม่ให้ญาติเข้ามาเฝ้านะคะ เข้าเยี่ยมได้เฉพาะตอนกินข้าวเที่ยงค่ะ ก็จะรู้สึกทรมานสุดๆเลยค่ะ
คุณแม่ที่ใกล้จะคลอดก็เคยตรวจภายในแล้วนะคะ ลองคิดดูถ้ารวนตรวจภายในทุกๆ 3-4 ชั่วโมง จะเจ็บขนาดไหน และก็ไม่มีคนนวดแอลช่วยพยุงเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ นี่ก็คือสาเหตุที่เหมยแนะนำว่าถ้าไม่เจ็บสุดๆ
ค่ะ
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลค่ะ